ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มคอมเมนต์โพสต์ใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ kmm-th กันแล้วนะคะสำหรับใครคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะเอาไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเลื่อนลงมา แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคอมเมนต์นะคะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูได้เลยนะคะ ก็จะมีแบบกำหนดเองเนาะ แล้วก็แบบสุ่มของต่างชาติแล้วก็คนไทยนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นกำหนดเองอันแรกตรงนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรา เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะ และคลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์นะคะ กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น1บรรทัดต่อ1คอมเมนต์เนาะ จะขออนุญาตไปใส่คอมเมนต์กันก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็ไปใส่คอมเมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคำว่าสวยมากๆเนาะขั้นต่ำนะคะอยู่ที่5คอมเมนต์นะแล้วก็ใส่มาทั้งหมด5คอมเมนต์นะคะ แต่จริงๆแล้วนะไม่จำเป็นต้องใส่คอมเมนต์ให้เหมือนกันแบบนี้นะคะ จริงๆแต่ละบรรทัดไม่จำเป็นต้องใส่เหมือนกันเนาะแต่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพนะเราก็เลยใส่เหมือนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเวลานะคะแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะแล้วกดสั่งซื้อตรงนี้ค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้เข้ามาใช้งานใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 5 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งเมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะเรากดเติมเงินตรงนี้เลย สามารถบันทึกรูปไปนะคะแล้วก็สแกนจ่ายกันได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นตามนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์นะจากแอปอั่งเปา Wallet นะคะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นชิวเพย์นะคะเราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็มาดูที่การจ่ายของเราได้เลยนะคะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้ให้เลือกค่ะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น True Money Wallet นะคะเราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะ ขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตัวนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่การสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปพบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพนะก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ ไปดูคอมเมนต์ของเรากันเนาะ ก็โพสต์นี้นะคะคอมเมนต์อยู่ที่1คอมเมนต์ก็คือคอมเมนต์อันนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะนี่นะคะคอมเมนต์ของเราค่ะที่เมนต์กันว่าสวยมากๆเนาะก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะ ก็ขึ้นมาครบกันเลยนะคะ5คอมเมนต์เนาะนี่นะรวดเร็วมากๆเลยเนาะแทบจะไม่ต้องรออะไรกันมากเลยนะคะเพราะเมื่อกี้สั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะ ยังไม่ถึง5นาทีเลยเนาะเขาก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้นะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจค่ะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ